ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านผู้เข้าอบรมนะครับต้อนรับผู้เข้าอบรมทุกท่านวันนี้เป็นการอบรมสอนทำบ้านโฟมนะครับ ในการอบรมสอนทำบ้านโฟมนั้นเรามีการบรรยายกันอยู่ด้วยกันสองคนคือผมสัญชัย ขนานแล้วก็ คุณคณากรแจ้งสว่างนะครับที่เป็น วิศวกรที่ปรึกษาของสถาบันช่างรู้คู่บ้านแล้วก็การสำรวจตรวจสุขภาพรวมทั้งการสร้างบ้านใหม่ทุกหลังนะครับวันนี้นะครับคนที่มาอบรมนั้นจะเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับกำหนดการคร่าวๆเรานะครับแล้วก็หลักสูตรที่เราจัดนั้นมีหลายหลักสูตรนะครับตั้งแต่เรื่องของการสร้างบ้านด้วย อี พี ดี Foam การปรับปรุงการสำรวจบ้านการซ่อมบ้านหรือเทคนิคการใช้วัสดุ ในการแก้ไขปัญหาบ้านนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการอบรมเรานั้นนะครับก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งวันนะครับก็แปดโมงครึ่งนั้นเราลงทะเบียนเก้าโมง เก้าโมงตรงเราเริ่มนะครับแล้วเลิกกันก็ประมาณสี่โมงถึงสี่โมงครึ่งเพราะอะไรครับเพราะว่าทุกรุ่นนะครับเราจะมีการเสริมตอนท้ายด้วยการให้ความรู้เรื่องของการซ่อมบ้านการใช้วัสดุกันนะครับนั่นคือส่วนหนึ่งของการอบรมที่บ้านโฟมสีเมืองนนท์กับช่างรู้คู่บ้านกับผมสัญชัย ขนานนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเรามารู้จักร้านบ้านโฟมสีเมืองนนท์หรือช่างรู้คู่บ้านเดิมนั้นคือร้านสีมิสเตอร์เพนเมืองนนท์นั่นเองนะครับในร้านเรามีทั้งสีมีทั้ง อี พี ดี โฟม มีสีทาบ้านมีกาวมีน้ำยามีอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับงานโฟม สร้างบ้านโดยเฉพาะนะครับแล้วก็มีพวกปูน Loft วัสดุซ่อมโครงสร้าง ซี เอฟ อาร์ พี คาร์บอนไฟเบอร์นะครับหรือว่าจะเป็นวัสดุในการแก้ปัญหานะครับเสริมโครงสร้างปูนซ่อมโครงสร้างน้ำยาแปลงสนิมอีพ็อกซี่ประสานคอนกรีตแล้วก็ ปูน Loft นะครับปูน Loft ก็จะมีการตกแต่งได้ทั้งปูน Loft สูตรน้ำสูตรน้ำมันนะครับอ่าที่นั่นคือส่วนหนึ่งนะครับและที่สำคัญนะครับนอกจากเราสร้างบ้านแล้วนะครับการดูแลบ้านเป็นเรื่องสำคัญนะครับก็คือการที่จะแก้ปัญหาเรื่องของดาดฟ้าน้ำรั่วซึมต่างๆนั้นก็สามารถที่จะแก้ไขได้ เรามีทีมงานครบที่จะแนะนำผมไม่ได้รับเหมานะครับผมเปิดอบรมสอนทำบ้านโฟมทำรายการวิทยุนะครับแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์นะครับแล้วก็ให้คำปรึกษาพร้อมรับสำรวจตรวจสุขภาพบ้านทรุดร้าวรั่วร้อนหรือท่านจะสร้างบ้านใหม่การใช้วัสดุนั้นเราเป็น consult ให้ซื้อวัสดุที่นี่ consult ฟรีตลอดการก่อสร้างหรือการใช้งานนะครับนอกจากนี้นะครับนี่ครับแล้วเรามาดูกันครับว่าแล้วความรู้ทั่วไปเรื่องของ อี พี ดี อี พี เอ็กซ์ นะครับนี่ครับนี่คือ อี พี เอ็กซ์ นะครับ อี พี เอ็กซ์ นั้นเป็นฉนวนกันความร้อน อี พี ดี นั้นก็เป็นทั้งฉนวนกันความร้อนและก็วัสดุสำหรับการสร้างบ้านนะครับทุกท่านที่อบรมนั้นวันนี้จะได้รู้จักกับ อี พี ดี แล้วก็ อี พี เอ็กซ์ ที่เป็นความรู้ทั่วไปทั้งหมดนะครับแล้วก็จะต่อด้วยประสบการณ์ของคุณคณากรนะครับที่มาแชร์กันนะครับอ่ะเรามาเริ่มเรื่องของความรู้เกี่ยวกับ อี พี ดี กันดีกว่านะครับว่า อี พี ดี โฟมนั้นเป็นอย่างไรมันก็คือโฟมขาวชนิดหนึ่ง แต่เป็นเกรดที่เราทำมาเพื่อการสร้างบ้านเราถึงเรียกว่า อี พี ดี เป็นนวัตกรรมแล้วก็เป็นวัสดุที่ผมกับคุณคณากรร่วมกันพยายามที่จะพัฒนา เพื่อให้ได้เป็นวัสดุที่ใช้ในการสร้างบ้านโฟมกันนะครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญหา อยาก